จากที่ผู้สนใจสงสัยอยากจะเห็น
ใช่มีผู้สนใจถามผมมาหลายคนติดต่ออยากจะมาดูระบบน้ำ
การ แต่นี้เราทำงานได้ง่ายๆนะให้น้ำยังไงเขาอยากจะรู้ ส่วนระบบเมนนวลธรรมดาธรรมดา เรายังไม่มีอะไร นั่นมากนะ ช่วงแรกขอดูแลอย่างละเอียดนอนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่า น้ำเหมาะควรยังไงก็เนี่ย ฮะ เราไปซื้อร้าน
ใส่บัวก็แนะนำว่าบัวนะครับมันจะมีสองอย่างมันเป็นมีเป็นสแตนเลสกับสังกะสีฮะ
สังกะสีนะ
ถ้าเป็นสังกะสีนะ มันจะค่อนข้างที่จะชำรุดง่ายครับตรงรอยอาร์คเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าเป็นสแตนเลสมันก็จะทนหน่อยครับใช้ได้นานครับ
เอาเนาะ อันนี้ซื้อมา
อันนี้อยู่100 บาทครับ
100 บาทนะ ผมว่าใช้ได้นะแล้วรู้ต้องประมาณนี้เนาะ
แล้ว การ รดด้วยบัวเนี่ยมันจะเป็นฝอยมันจะเป็นเงี้ยครับบัว
เป็นฝอยๆ
น้ำมันไม่แรงเกินไปครับ
แนะนำถ้าใครมีแปลงสองแปลงก็ง่ายๆนะ
เดี๋ยวผมปล่อยน้ำทิ้งก่อนน้ำในสายมันร้อนครับ
อันนี้น้ำในสารต้องระวังหน่อยนะครับ น้ำที่อยู่ในสายที่เราทั้งวันตากแดดมาเนี่ยจะมีความร้อน สัมผัสดูแลมันเย็นนะค่อยๆเอามาใช้ ไม่งั้นมันก็จะมีผลกับพืชเรา อันนี้ยังไม่ได้รดผักนะครับ อันนี้ก็ ให้ความชื้นหมักไว้สัก7 วันนะ รดทุกวันวะ
ทุกวันครับ
ให้รดทุกวันให้น้ำมันชุ่มไปถึงข้างล่างสัก7
ครับ
วันนะฮะ7 วันแล้วเราก็มาก็ คุยแปลงหน่อยแล้วก็ปรับอย่างนี้ฮะ แล้วก็เอามาปลูกได้อันนี้จะปลูกสลัด มาดูนะครับนี่ ถือว่าน้ำเนี่ยเย็นแล้วแล้วก็มาราด ก็แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ครับ
น้ำชุ่มไหมขนาดไหนขนาดนี้
ก็เราชุ่มๆเลยครับเพราะว่าตอนที่เราย้ายใหม่ๆเนี่ยครับ การกระทบกระเทือนของรากนะครับก็ชุ่มให้มันชุ่มไว้แล้วก็เดี๋ยวพอมันข้ามคืน
หมายถึงว่าขนาดนี้คือชุ่มแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่นะ ถ้าจริงๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่านี้ได้ป่ะ
ประมาณนี้ครับ
คือประมาณนี้นะ
ครับ
ผ่านลาดผ่านทั้งรอบสองรอบแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับ เน้น เป็นแบบ บัวที่ฝอยๆหน่อยนะ อันนี้มันเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรมันต้นกระแทกไง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอข้ามคืนไปมันก็ตั้งขึ้นมา เพราะข้อดีของก้าที่เพาะในถาดหลุมมันเวลามันย้ายแล้วมันจะตั้งเร็วครับ
นี่นะครับ
ไม่ค่อยกระทบกระเทือนครับ
หมายความว่า มันมีก้อนอาหารที่มัน
ไม่มีอาหารอยู่แล้วครับ
สำรองไว้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามาตั้งตัวนิดหน่อยก็ได้อาหารที่ในแปลงก็จะพุ่ง
ครับ
แค่นี้นะครับพี่น้องดูไว้ก็ไม่ยาก รดผักก็อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมถ้ามันโตแล้วก็รดอย่างนี้
แบบนี้แหละครับ
วันละ2 เวลา
ครับ
นะครับพี่น้อง ท่านที่จะกี้ดูไลฟ์สดไปก็ คงพอเข้าใจในระบบการดูการ ให้น้ำ ทุกแปลงนะครับ ทุกหมายถึงว่าปลูกโตแล้วก็ให้น้ำลักษณะนี้แหละ
ครับ
ก็ไม่นานแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
หอมก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
จริงๆก็ให้เวลานี่ใช่ไหมน้ำเนี่ย
จะให้เร็วกว่านี้ครับถ้า บางวันจะเร็วกว่านี้ครับ
แต่ว่าถ้าฉีดพ่นนี่เราจะให้ตอน เย็นๆช่วงตะวัน
ใช่ให้มันมีความชื้นนิดๆครับ
ให้ตะวันอาจจะตกดินหน่อยใช่ไหม
ครับ
ครับหอม ก็จะมีต้องเตรียมการนิดหน่อยเรื่องเวลาจะลดนะ ลากสายยางไว้ให้มันพันหน่อย วางกองแล้วก็ดึงไปเรื่อย อันนี้จะง่ายครับไม่ได้ไปพันต้นไม้เพราะว่า เราทำปางผักตัวนี้ก็ลากไปได้เลยเพราะข้างล่างไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรา ถ้ารถแค่นี้มันผ่านแค่นี้
แค่นี้ครับ
ก็มา
เพราะว่าเดี๋ยวอามาดูใกล้ๆครับเพราะว่าเราลดทุกวันอ่ะไอ้พวกนี้มันใช้น้ำน้อยครับ ความชื้นมันในดินอ่ะมันมีอยู่เยอะ ข้างล่างเนี่ย
อ๋อมันมีความชื้นอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ครับ มันสะสมไว้เยอะแล้ว
เราแค่ผ่านๆให้มันรักษาความชื้นหน้าดิน
ครับ ครับ
ให้มันเสมอหน่อยไม่ให้มันร้อนมากใช่ไหม
ครับ
เพราะข้างล่างมีน้ำความชื้นอยู่แล้ว ถึงกะกี้มันก็ น้อยกว่า ที่ปลูกใหม่เนาะ
น้อยกว่าครับ
อันนี้ก็คือมันผ่าน ก็ไม่ได้เปลืองมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ต้องแรง อย่างนี้แนะนำให้ใช้ ถังลอยเนาะ
ถ้า แ
ถ้าจะลดแบบบัวเงี้ย
นะนำ
ถ้าปั๊มเนี่ยมันจะมีปัญหาปะ หรือปั๊มเบา
เบาๆดีกว่าครับ คืออันนี้น้ำเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงน้ำเรานี่มันเป็นน้ำประปาจากภูเขาครับ
ๆน้ำจาก ใช้ แรงดันเนาะ
ใช้แรงดันครับไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำมา
ไม่ต้องใช้ปั๊มนะถ้าใช้ปั๊มก็ ปรับหน่อยดู
ก็ถ้าใครจะทำก็ไปทำแท้งให้มันสูงระดับประมาณ
แนะนำให้เป็นแรงดันใช้ความโน้มถ่วงของโลกในการแรงดันทำปั๊มขึ้นสูงแล้วก็สูบเข้าไป
อ่าฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใช้บัวสายวางยางนี้ ถ้าให้ดีก็ ทำแท้ง แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ปั๊มในเวลากลางวันไว้นะสต็อกไว้
ครับ
พอดีที่วังน้ำเขียวเนี่ยเรามีเนินเขาอยู่ไปทำแท้งไว้บนยอด ไอ้แท้งถังกลมนะครับไว้บน เขา
ก็เดี๋ยวนี่ผมอันวันนี้น่าจะฉีด น่าจะนั่นไปเพราะว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะพ่น ตัว น้ำหมัก ไอ้ ยีสต์นะครับ